สวัสดีคุณผู้ฟังท่านคะ เมื่อชีวิตทั้งหมดของมนุษย์ถูกนำมาพิจารณา ความเป็นจริงนี้ก็จะถูกเปิดเผยว่า ความรู้สึกความสะเทือนใจ อารมณ์และความปรารถนาทั้งมวลที่ต้องการเพื่อการดำเนินชีวิตที่ราบรื่น ชีวิตหลากสไตล์ที่ถูกอธิบายในรูปแบบต่างๆกันคือ ผลที่ตามมาภายหลังของข้อมูลที่ได้รับความเข้าใจ บางครั้งเราได้รับแจ้งว่าอากาศเย็น บางครั้งข้อมูลมาว่าอากาศร้อน ความหิวกระหาย ความเจ็บปวด ความสดใส ความรัก ความเกลียดชัง ความสงสาร ความป่าเถื่อน และประสบการณ์อื่นๆ ที่ชีวิตปรารถนาวางอยู่บนพื้นฐานของข้อมูล หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่า ข้อมูลคือความเข้าใจ หรือการแสดงความคิดในรูปแบบต่างๆ ของความต้องการ อารมณ์ ความอ่อนไหว และความรู้สึก หลังจากวางรากฐานณตำแหน่งนี้ ที่ว่าชีวิตคือการรวมกลุ่มของข้อมูล ก็จะเกิดความจำเป็นที่ต้องหาทางออกมาว่า หนึ่ง อะไรคือแหล่งข้อมูลเหล่านี้ หรือข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน สอง สถานีรับซึ่งเข้าใจข้อมูลนี้ตั้งอยู่ที่ไหน สาม สื่อใดที่อธิบายความหมายของข้อมูลที่ได้รับ สี่ จักรกลใดที่พิมพ์ปรากฏการณ์ออกมาให้เรา หลังจากอธิบายความหมายข้อมูลแล้ว ห้า ธรรมชาติของวัตถุที่ใช้ในกระบวนการพิมพ์ และ หก เมื่อหลังจากข้อมูลที่ผ่านเข้าไปในขั้นตอนต่างๆมากมาย กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจน ทำไมสิ่งเหล่านี้ได้อันตรธานไป ราวกับไม่เคยดำรงอยู่มาก่อน และหายไปไหน ในขั้นตอนพื้นฐานของศาสตร์ทางจิตวิญญาณ มีการอธิบายว่า ร่างกายที่เป็นเนื้อหนังมังสาและกระดูก ไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริง ทว่าเรือนร่างทางกายภาพ ซึ่งประกอบด้วยกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อ เลือดเนื้อ และกระดูก เป็นเพียงเสื้อคลุมของตัวมนุษย์ที่แท้จริง ที่อยู่ในเสื้อคลุมนี้ เช่นเดียวกับที่เสื้อคลุม ซึ่งทำจากขนสัตว์ หนังสัตว์ และฝ้าย ใช้เพื่อปกป้องเรือนร่างทางกายภาพ เรือนร่างทางกายภาพเป็นเสื้อผ้าของวิญญาณ ซึ่งเป็นมนุษย์แท้จริงที่พระเจ้าผู้ทรงสูงส่งยิ่งทรงเรียก เมื่อผู้ที่ตั้งใจศึกษาพื้นฐานทั่วไปของศาสตร์ทางจิตวิญญาณตามกฎและระเบียบ ดังนั้นความเชื่อที่ว่า เรือนร่างทางกายภาพที่เป็นเนื้อหนังมังสา คือสิ่งสมมุติและเสกสรรปั้นแต่ง จะถูกกำหนดให้สร้างขึ้นอย่างมั่นคงในตัวมนุษย์ เมื่อความเชื่อนี้ถูกรับมาอย่างมั่นคง และอย่างลากลึกลงไปในจิตใจของผู้เรียนรู้ว่า เรือนร่างกายภาพนั้นเน่าเปื่อยได้ง่าย ดังนั้นมันจึงเป็นมายาคติ โดยปกติจิตใจจะเริ่มถอยห่างจากความรู้สึกสมมุติ และเมื่อการล่าถอยของจิตใจจากชีวิตสมมุติเกิดขึ้น การเดินทางสู่ความเป็นจริงก็เริ่มต้น เพราะความเป็นจริงกับมายาคตินั้น ทั้งคู่ไม่สามารถเดินทางไปสู่จุดเดียวกันได้ ลักษณะที่สำคัญและโดดเด่นที่สุดของความรู้สึกและสิ่งของสมมุติคือ ทั้งคู่มีความเปลี่ยนแปลงคลาดเคลื่อน เสื่อมถอยลงและถูกทำลาย ขณะที่ความเป็นจริงยังคงเที่ยงแท้ไม่เปลี่ยนแปลง คงทนและไม่เน่าเปื่อย ความเป็นจริงซึ่งดำรงอยู่อย่างอิสระด้วยตนเอง ดำรงด้วยตนเองและไหลไปสู่ศูนย์กลางที่เราสำรวจอย่างถาวร ทำให้เกิดความพยายามของบุคคลผู้นั้น ซึ่งในคัมภีร์เรียกว่าวิญญาณ แต่แล้ววิญญาณค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เนื่องจากขาดความรู้ วิญญาณจึงจะได้รับการพิจารณาโดยทั่วไปว่าเป็นมนุษย์ เหมือนกับที่เราเห็นในรูปร่างเรือนร่างทางกายภาพ ที่มีเนื้อหนังมังสาและกระดูก วิญญาณคือความเป็นจริงซึ่งเป็นแก่นแท้ที่แบ่งแยกไม่ได้ ดำรงอยู่ด้วยตนเอง สัมพันธ์และกำหนดขึ้นอย่างมั่นคง ด้วยกับตัวเองเท่านั้น มีคุณสมบัติพิเศษ เฉพาะในการแสดงตนเอง ในรูปพรรณสันฐานหลากหลาย ที่จะยังคงมีการเคลื่อนไหว และดำรงชีวิตอยู่ตลอดไป อัตลักษณ์หลักประการหนึ่งของวิญญาณนั้นคือ ไม่เคยแสดงตนเองในความรู้สึกของเรื่องสมมุติและมายาคติ แม้ว่าวิญญาณจะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเสื้อคลุมก็ตาม แต่ในเมื่อการยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดไป คือหนึ่งในบรรดาคุณลักษณะของวิญญาณ เพราะฉะนั้นวิญญาณจึงแสดงตนในเสื้อผ้าอาภรณ์หลากหลาย บางครั้งปรากฏการณ์ของวิญญาณจะอยู่ในรูปแบบของแพะ บางครั้งแสดงตนเองเป็นวัว บางครั้งคือพญามารและเทวทูตต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณระบุเผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่ดำรงอยู่บนโลกนี้ว่ามีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เผ่าพันธุ์ และชี้แนะว่าแต่ละเผ่าพันธุ์คือส่วนสำคัญของวิญญาณ ข้อกำหนดประการหนึ่งของวิญญาณคือ ในด้านหนึ่ง วิญญาณเลือกเสื้อผ้าอาภรณ์ของเผ่าพันธุ์สำหรับการสำแดงตน และอีกด้านหนึ่ง วิญญาณออกแบบเสื้อผ้าอาภรณ์ของตนเอง ในรูปแบบของปันเจกแห่งเผ่าพันธุ์ เพื่อการเข้าใจการทำงานของวิญญาณ เราสามารถกล่าวได้ว่า การสำแดงตนเองของวิญญาณในเสื้อผ้าอาภรณ์แห่งเผ่าพันธุ์คือด้านลบ และปันเจกแห่งเผ่าพันธุ์ดังกล่าวคือด้านบวกของด้านลบนั้น มันคือระบบอันมหัศจรรย์ที่น่าประหลาดใจ ซึ่งภายใต้ระบบดังกล่าว วิญญาณยังคงตัดเย็บเสื้อผ้าอาภรณ์แห่งเผ่าพันธุ์และของปันเจกแห่งเผ่าพันธุ์ของตน และเสื้อผ้าอาภรณ์เหล่านี้ยังคงได้รับการสวมใส่เหมือนกับการสวมใส่ชุดขนสัตว์และผ้าฝ้ายตามปกติ ไม่เป็นการยากนักที่จะทำความเข้าใจสิ่งนี้ เมื่อมนุษย์หรือบุคคลที่แท้จริง นั่นคือวิญญาณ เริ่มการสวมใส่เสื้อผ้ามนุษย์ เสื้อผ้าที่ปรากฏในรูปทรงของทารกที่สวยงามน่ารักนุ่มนวล มีเสน่ห์ และจากนั้นเสื้อผ้าอาภรณ์นี้ยังคงถูกเปลี่ยนด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ในทุกวินาที ทุกวินาทีเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดหนึ่งจะถูกถอดออก และอีกชุดหนึ่งจะถูกสวมแทน ในการเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์แต่ละครั้ง มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น บางโอกาสหมึกพิมพ์มีมาก บางโอกาสหมึกพิมพ์มีน้อย เช่นเดียวกัน ภาพที่พิมพ์บนเครื่องพิมพ์เครื่องเดียวกัน ใช้วัสดุชนิดเดียวกัน แต่การกดลงของการพิมพ์แต่ละครั้งต่างกัน การเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์แต่ละตัว ในที่สุดก็ถึงขั้นตอนที่เมื่อความเหน็ดเหนื่อยเริ่มครอบงำ และเสื้อผ้าร่างกายที่เป็นเนื้อหนังมังสาของมนุษย์ นี้เริ่มเน่าเปื่อย กลายไปเป็นความเหน็ดเหนื่อยและไร้ความสามารถที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์ นี่คือความหมายของวัยที่แก่เฒ่า กฎเกณฑ์นี้ได้รับการสาธยาย เพื่อให้ความเข้าใจแก่เราที่ว่าวิญญาณยังคงเคลื่อนไหวตลอดไป มีความชัดเจน ในความเป็นจริงการเคลื่อนที่ทุกวินาทีไปสู่อื่นๆอีก คือเสื้อผ้าอาภรณ์ของวิญญาณ เสื้อผ้าอาภรณ์นี้คือสิ่งที่เราเห็นในรูปพรรณสันฐานของการสำแดงออกของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรียกว่ามนุษย์ หรือสัตว์แต่ละประเภท คุณผู้ฟังทุกท่านคะ ดังนั้นวิญญาณที่ปรากฏขึ้น นอกจากจะเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนตัวมนุษย์ และยังมีรูปร่างลักษณะเป็นตัวสัตว์ต่างๆ ดังนั้นสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา รวมถึงตัวเราเองนั้น เป็นวิญญาณแต่ละประเภท แต่จิตสำนึกและการเจริญเติบโต ก็คงไม่เทียบเท่ากับภพภูมิของมนุษย์อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ครูเป็นกำลังใจให้กับนักฝึกฝนทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกดแชร์ออกไป ให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ ครูจะผลิตคลิปดีทุกท่าน มีโอกาสได้รับฟังในลำดับถัดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อน ใส่หมายเลข หนึ่งห้า เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ